สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ เรียนง่ายพูดง่าย คลิปนี้เรามีตัวอย่างประโยคต่างๆ หลายๆสถานการณ์มาให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดฝึกออกเสียงกันนะครับ I've got to go ก็มาจาก I have got to go นะครับ ความหมายก็ง่ายๆ ผมต้องไปแล้ว ในกรณีที่เรามีความจำเป็นจะต้องไป หรือเรามีธุระที่จะต้องไปทำนะครับ เราก็ใช้คำนี้ได้ว่า I've got to go หรือเรามีนัดนะครับ ก็พูดคำนี้ได้ ความหมายก็ชัดเจนตรงตัวนะครับ ไม่ซับซ้อน แปลว่าผมต้องไปแล้ว หรือผมมีความจำเป็นต้องไปนะครับ I've got to go ก็ฝึกให้คล่องนะครับ My friend is coming to pick me up right here. My friend is coming to pick me up right here. แปลว่าเพื่อนผมกำลังมารับผมที่นี่แหละ is coming นะครับกำลังมา ส่วนคำว่า right here ก็แปลว่าที่นี่หรือตรงนี้แหละนะครับ My friend is coming to pick me up right here ก็เป็นความหมายชัดๆ ง่ายๆ ตรงตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปใช้ในกรณีที่เหตุการณ์มันกำลังเกิดขึ้นหรือกำลังกระทำนะครับ is coming. Are you going home right away? Are you going home right away? คุณกำลังกลับบ้านเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นกรณีที่หลังจากเลิกงานหรือเลิกเรียนหนังสือก็ได้นะครับ แล้วเราก็เห็นเพื่อนตั้งหน้าตั้งตาเดิน เราก็ถามเพื่อนได้ว่า Are you going home right away? คุณจะกลับบ้านเลยใช่ไหม ทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเหมือนกัน Are you going home right away? เป็นคำถามนะครับ เป็นลักษณะคำถามที่เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น I have Chinese practice after this. I have Chinese practice after this. หลังจากนี้ผมหรือฉันไปฝึกพูดภาษาจีน ก็คือไปฝึกพูดฝึกพูดภาษาจีนนั่นเองนะครับ I have Chinese conversation practice แต่อันนี้เราย่อเหลือ Chinese practice นะครับ After this ก็คือหลังจากนี้แหละ เป็นการตอบคำถามของประโยคก่อนหน้านี้นะครับ I have Chinese practice after this. What is teacher's name? What is teacher's name? คุณครูชื่ออะไรครับ อันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการออกเสียงนะฮะ What is teacher's name? Teacher's name ก็คือชื่อของคุณครูนั่นเอง ซึ่งก็เป็นคำถามง่ายๆที่เราสามารถฝึกพูดฝึกถามได้ What is teacher's name? คุณครูชื่ออะไรครับ หรือคุณครูชื่ออะไรคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้ His name is Mr. Fong. His name is Mr. Fong. เขาชื่อคุณฟงนะครับ ทำไมเราต้องใส่ Mr. ครับ เพราะว่าเป็นการให้เกียรติกันนะครับ His name is Mr. Fong แต่ถ้าเป็นเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันก็ไม่ต้องใส่ Mr. นะครับ ก็ได้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กนิดหน่อยนะครับ His name is Mr. Fong ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ อย่าลืม His name is Mr. Fong. Is she your teacher? Is she your teacher? เธอเป็นครูของคุณใช่ไหม อันนี้ในกรณีที่เป็นคุณครูผู้หญิงนะครับ Is she your teacher? แต่ถ้าเป็นคุณครูผู้ชายก็เป็น Is he your teacher? Is he your teacher? อันนี้ก็เป็นคุณครูผู้ชายนะครับ อย่าสลับกันนะครับ ครูผู้หญิงไปใส่ he <laughs> ก็เดี๋ยวคนที่ถูกถามก็จะงง Is she your teacher? What's your native language? What's your native language? ภาษาถิ่นของคุณคือภาษาอะไร ก็คือภาษาพื้นถิ่นนั่นเองนะครับ ภาษาที่เราใช้ตามพ่อแม่ของเรานะครับ What's your native language? What's your native language? นะครับ ถ้าเป็นคนไทยเราก็บอกว่า ไทย คำเดียวสั้นๆ ก็คือภาษาไทยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะตอบให้เต็มรูปแบบก็บอกว่า my native language is Thai นะครับ Let me show you something. Let me show you something นะครับ Let me show you something ก็คือผมมีอะไรจะให้คุณดูครับนะเป็นการบอกในลักษณะที่เรามีสิ่งที่จะให้เขาดูบางสิ่งนะฮะ Let me show you something นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งของที่มีความหมายหรือมีความสำคัญ ก็เลยต้องให้เพื่อนมาดูหรือหัวหน้ามาดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ Let me show you something อันนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆ ก็ฝึกใช้ได้นะครับ When is the taxi going to come? When is the taxi going to come? เมื่อไหร่แท็กซี่จะมานะครับ คือจะมาถึงที่เรารอเนี่ย The taxi the taxi ก็คือเป็นแท็กซี่ที่เราโทรเรียกให้มานะครับ คือเจาะจงว่าเป็น the taxi. When is the taxi going to come? นะรออยู่ เอ๊ะทำไมผิดสังเกตไม่มาสักทีนะครับ When is the taxi going to come? What day is it? What day is it? นะครับ What day is it? วันนี้คือวันอะไร เป็นคำถามสั้นๆ หรือบางทีเพื่อนถามเราหรือเจ้านายหรือลูกพี่ถามเรานะครับ What day is it? เราก็อาจจะจำไม่ได้นะถ้าจำได้เราก็ตอบไปเลยนะครับ It is Monday, Tuesday, Wednesday <laughs> อะไรก็ว่าไปนะครับ What day is it? ซึ่งเป็นคำง่ายๆ ฝึกพูดเอาไว้บ่อยๆนะครับ It's Tuesday. It's Tuesday นะครับ วันนี้วันอังคาร It's Tuesday. ถ้าเป็นวันศุกร์ก็ It's Friday. It's Friday. ก็สังเกตการออกเสียงนะครับ มันจะมี s อยู่2ตำแหน่ง It's Tuesday เราจะไม่พูดว่า It's Tuesday <laughs> อันนั้นก็ออกเสียงไม่ถูกต้องนะครับ ต้องออกเสียงเป็น It's Tuesday. What month is it? What month is it? เดือนนี้เดือนอะไรนะครับ What month is it?
เดือนนี้เดือนอะไรครับ ก็เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยนะครับ เดือนเมษายน แต่ว่าคนไทยมักจะคือไม่ค่อยจะจำว่า ยกตัวอย่างเช่น January February March อันนี้พอจำได้ 3 เดือนแรก April พอหลังจากนั้นก็จำไม่ได้แล้วนะครับ It's June. It's June. It's June ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ การที่เราจำไม่ได้ก็ไม่ได้โทษใครนะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้ใช้นั่นเอง เป็นเรื่องปกตินะครับ It's June ก็เป็นเดือนที่เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ มิถุนายน ความจริงก็น่าจะตั้งแต่พฤษภามาแล้วนะครับ หน้าฝน It's June นะครับ ง่ายๆ หรือพูดสั้นๆคำเดียวเลย June What's today's date? What's today's date? แปลว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยนิดนึงขอแก้คำอ่านนะครับ What's today's date? แปลว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ก็จะออกเสียง s นะครับสองตำแหน่ง What's today's date? เวลาตอบวันที่เท่าไหร่ก็ต้องมีคำว่า the เพื่อย้ำนะครับ เช่น Today is the first เป็นต้นนะครับ I don't wanna talk about him. I don't wanna talk about him นะครับ ถ้าพูดเร็วๆก็เป็น I don't wanna talk about him ผมไม่อยากพูดถึงเขานะครับ I don't wanna wanna ก็มาจากคำว่า want to นะครับ want to ก็มาจากภาษาเพลงจนปัจจุบันนี้กลายเป็นภาษาพูดไปแล้วนะครับ I don't wanna talk about him ถ้าเป็นเพลงของ Rod Stewart ก็คือ I don't wanna talk about her <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้ก็มีความหมายว่าผมไม่อยากพูดถึงเขานะครับ Can I talk to you privately? Can I talk to you privately? นะครับ แปลว่าผมขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหมนะครับ private ก็คือส่วนตัวนะครับ privately อย่างส่วนตัว Can I talk to you privately? ซึ่งอันนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆนะครับ เวลาเราต้องการที่จะพูดกับใครเป็นการส่วนตัว เราก็พูดประโยคนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเชิงถามนำไปก่อนนะครับ ถ้าเขาสะดวกเขาก็จะบอกว่า yes I'm sorry. What did you say? I'm sorry. What did you say? ขอโทษครับ คุณว่าไงนะ หรือคุณพูดอะไรนะ ก็เป็นประโยคในลักษณะที่เขาพูดออกมาแล้วเราได้ยินไม่ชัดหรือไม่ถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องบอกว่า I'm sorry ผมขอโทษครับ What did you say? คุณพูดว่าอะไรนะ หรือคุณพูดว่าไงนะ ซึ่งเราก็ต้องมีคำว่า I'm sorry เป็นการขออภัยให้เขาพูดอีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ หรืออาจจะพูดว่า I'm sorry, can you speak slowly, please? ก็ได้นะครับ I did chat to her last night. I did chat to her last night. ผมคุยกันกับเธอเมื่อคืนคำว่า chat ก็คือคุยกันเล่นๆนะครับ คุยเล่น I did chat to her last night นะทำไมต้องมี did did ก็เพราะว่าเป็นอดีตนะครับ last night เมื่อคืน I did chat to her last night อันนี้ก็เป็นประโยคที่เราบอกเพื่อนอีกคนว่าเนี่ยฉันคุยกับเธอมาเมื่อคืนคุยกันเล่นๆสนุกๆไม่มีอะไรมาก Thai people admire you very much. Thai people admire you very much. คนไทยชื่นชมคุณมากเลยนะนะครับคำว่า admire admire ออกเสียงอย่างนี้นะครับ แปลว่าชื่นชมหรือชื่นชอบนะครับ Thai people admire you very much. คนไทยชื่นชมชื่นชอบ เพราะว่าคุณน่ารักหรือเล่นกีฬาเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ Thai people admire you very much หรืออาจจะเต้นรำเก่งร้องเพลงเก่งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้คนไทยชื่นชม Are you in favor of a ban on smoking marijuana นะครับ Are you in favor of a ban on smoking marijuana นะครับ คุณสนับสนุนการห้ามสูบกัญชาหรือดูดกัญชาไหมนะครับ Are you in favor นะครับ ก็คือสนับสนุนหรือไม่นะครับ of a ban On smoking marijuana นะครับ marijuana ก็คือกัญชานะครับ ก็เป็นประโยคที่สร้างขึ้นมา เป็นลักษณะคำถามนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมานะครับ ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ